วันนี้มาอยู่กับเกม เอ้ยไม่ใช่ วันนี้มาอยู่กับ map Funky Friday ในโลมา Friday ใน Funky ใน Roblox นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเพลงของ ตัวอะไรสักตัวหนึ่งแต่มันเพลงโคตรโหดเลย โหดมาก มันคือเพลงของตัวนี้เลยเดี๋ยวผมเล่นไปแล้วครั้งนะผมเลือกผิดเพลงผมเลือกผิด แก้ใหม่ โอ้ยแก้ใหม่ โอเคแมปด้านหลัง เลือกไปมุมก็แล้วกันไม่ต้องสน มาผมเล่นในคีย์บอร์ดนะฮะ แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดที่ผมซื้อมา ที่มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์คีย์บอร์ดบลูทูธ มา เพลงโหด เพลงโหด โอ้ย เสียงกดผิดดังมาก โอ้เพลงนี้เพลงยากมาก ตอนนี้ผมคีย์บอร์ดดังมากเลย ดังเกือบลั่นบ้าน มาท่านผู้ชมมาช่วยผมด้วย ผมจะผิดเท่าไหร่ เพลงนี้แหละ เพลงปราบเซียน มันเล่นยากมาก โอ้เพลงยาก เพลงยากเพลงยาก เพลงยากมากเลยเพลงยากแบบยาก ยากแบบโคตรยากของโคตรยากของโคตรยากเลย มา ผมขอเงียบไปสักพักหนึ่งจนกว่าเพลงจะจบนะ มันเล่นยากมาก อะไรส่งมาแล้วเนี่ย เล่นยากขึ้นกว่าเดิมเลย มันไม่ใช่เป็นของเกมนะ ไม่รู้ใครส่งอะไรมา โอ้โห เข็ดมือ นี่เพิ่งเหลือ3 นาทีเลย โอ้ โอ้นี่ มา เริ่มกดค้าง โอ้เนี่ยตรงจุดยากเขาไหม ไม่ชินคู่ แต่พอได้อยู่ มา ไม่มีการให้พักมือเลยแม้แต่นิดเดียว เพลงก่อนมีเพลงหนึ่งมา ไม่ให้พักเลย ผมขอเงียบก่อน กดค้างเลยทำไมมันกดไม่ติด โอ้ยังไม่จบ โอ้ไม่เห็นตอนแรก ลืมกดด้วยซ้ำ โอ้ ขอเพลงนี้เพลงเดียวก็พอละ โอ้ยชนะ ผ่านได้สักที แต่ท่านผู้ชมเรามาเล่นด้วยเข็ดมือมาก ฮ่า โอ้ย6 นาที ขอเพลงเดียวพอนะ ขอเอาเพลงนี้อย่างเดียว ไม่เอาเพลงอื่นแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว ผมเหนื่อยมาก เข็ดมือมากเลย เข็ดมือโคตรของโคตรมากของโคตรมากของโคตรมากเลย โอเค แต่นั้นผมขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะท่าน บ๊ายบาย มาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยได้ไหมฮะ ขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย